หลวงพ่อเจ้าขาลูกนอนกลางคืน ไม่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ไม่ใช่ฝัน แล้วก็ไม่เชิงหลับเชิงตื่นมีลักษณะอย่างนี้เจ้าค่ะ หนึ่ง คล้ายๆก็มีคนมานอนข้างๆสองมีเสียงหายใจฟืดฟาดฟืดฟาด
โอ้
สามมีการกรนเล็กน้อยลูกมองดูแล้วไม่เห็นมีใครเลย มีความรู้สึกไม่สบายและรำคาญเป็นอย่างมากภาวนาพุทโธก็ไม่หายแก้อย่างไรก็ไม่ตกจึงขอบารมีหลวงพ่อช่วยสงเคราะห์ลูกสักครั้งเถิดเจ้าค่ะ
หลวงพ่อว่าไง
ก็จะแก้ไงแล้วพอพอพอทำท่าจะหลับมันก็มาฟืดฟาดฟืดฟาดโกรนฟีดฟาดแต่มองแล้วไม่มีตัวไม่มีตน
ก็ลุก เดี๋ยวก่อนนี่สิ จำว่าเสียงอยู่ทางไหนนะ
ครับครับ
ลุกขึ้นเตะเลย
โอ้โห โอ้นี่ใช้แบบไหนเนี่ย <laughs> แบบเผด็จการเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ไอ้นั่นเขาแสดงออกว่าเทวดาที่เป็นญาติมาเป็นเพื่อน
อ๋อ
กันกันคนอื่น
อ๋อ
เขาบอกเรื่องที่ฉันเคยปรากฏเมื่อเด็กๆนะ
เออเอ๊ะหลวงพ่อมีเลยเหรอครับเป็นเด็กเนี่ย
มีมีมี
เรื่องเรื่องเป็นยังไงครับหลวงพ่อครับ
คือว่าฉันกลัวผี
อ้าว
อยู่บ้านคนเดียวใช่ไหม
ครับครับ
ถ้านั่งข้างนอกได้เสียงคนนอนกรนในห้อง
อ๋อ
เข้าไปในห้องคนนอนกรนข้างนอก
ครับโอ้โห
แบบนี้ ไปไปมาสามสี่วันที่หาไม้ตะพดไว้
อ๋อ โอ้โห
ถ้านอนกรนตีกันแน่ กลางวันนะไม่ใช่คืนนะ
โอ้กลางวันด้วยเหรอครับเนี่ย
กลางวันด้วย กลางคืนมีคนหลายคนไม่เป็นไรฉันจะอยู่กลางวัน
อ๋อ ครับ อ๋อ
พอถึงตอนวันได้ยินเสียงกรนก็หยิบไม้ลุกขึ้นมาบอกเสียงข้างในบอกมึงไม่ต้องหยิบไม้นะเว้ยกูเห็นแล้ว
โอ้โห
กูเป็นลุงมึงกูชื่อเทศ
ชื่อชื่อเทศนะ
ชื่อเทศชื่อเทศ
อ๋อ
บอกเสร็จ
ครับครับ
มันมาอยู่เป็นเพื่อน
อ๋อ
มีตีลงซะแล้ว
<laughs> โหก็มาดีๆแท้ๆเลยนะ
ใช่ใช่เข้ามาเป็นเพื่อนเกรงว่าเราจะกลัว ไอ้ไม่เรากลัว
อ๋อ ครับครับโอ้แปลกนะบอกว่าอะไรเห็นเห็นแล้วซะด้วยซ้ำว่าหยิบไม้นะ
อ่า
มง งั้นลายนี้ก็ต้องแก้ปัญหาอ๋อไม่ไม่ไม่ต้องแก้นะไม่ต้องหยิบไม้นะ
อืม
ครับครับ
เอาเลยเลยจ้า
กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง